ค่ะ ชื่อทัศนีอ่อนๆนะคะ ตอนนี้เป็น CEO ของ WellQuest Wellness ค่ะ WellQuest Wellness คืออะไร WellQuest Wellness ก็คือศูนย์ดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงระยะยาวและระยะสั้น แล้วก็ดูแลระยะพักฟื้นด้วยค่ะ การที่ทำศูนย์ตรงนี้เพื่อจะตอบโจทย์ให้พ่อแม่ตัวเองด้วย 1. การที่เราจะเลือกศูนย์เราต้องดูมาตรฐานของเขา
การดูแลผู้สูงอายุที่ทุกคนบอกว่ายากอะเนาะถามว่ามันก็ยากจริงไหมก็ยากเนาะไม่ใช่ว่าเอาใครก็ได้มาดูแลพ่อแม่เราเนาะเราก็ต้องเลือกที่มีมาตรฐานก่อนเลือกที่ที่พ่อแม่เราอยู่แล้วมีความสุขค่ะ
กินข้าวดูทีวีอาบน้ำเสร็จก็มาออกกำลังกายที่นี่ดีนะบริการดีมากไม่ก็คิดถึงบ้าน ให้แข็งแรงก่อน
โชคดีมากๆที่ทีมงานของเราเนี่ยพอมีอุดมการณ์เดียวกันแล้วเนี่ยการทำงานมันเลยทำให้โฟลว์เป็นธรรมชาติ
ทุกคนก็จะบอกว่าโอ๊ย ศูนย์นี้ดีจังเลย มีบุคลากรดูแลแม่อย่างใกล้ชิด เขาสามารถวางใจได้เลยว่าแบบศูนย์เราพร้อมที่จะดูแล อย่างจริงใจและเป็นมิตรที่สุด WellQuest Wellness เราจะดูแลดวงใจของคุณด้วยหัวใจ